ฝนตกแต่เช้าเนาะ คิดว่าจะไม่ตื่นเต้นก็ตื่นเต้น <laughs> แต่ว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่ที่การฝึกหัดนะ พวกเรามีการฝึกหัด ตลอดเวลาเลย ใครรู้สึกตัวบ้าง ถ้าคนฝึกหัดเองยังไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองฝึกหัดอยู่นี่ก็เป็นเรื่องแปลกมากๆเลย <laughs> ทุกคนอาจจะรู้ตัว เพราะฉะนั้นการรู้ตัวเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้น ของ การ มีชีวิต ตอนเด็กๆที่เราเกิดมาเนี่ย เราก็คงจำไม่ได้เนาะ แว่ออกมาเนี่ย จะบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ตัว มันก็รู้ประมาณหนึ่งนะ แต่ว่า ความทรงจำที่จะให้ขณะนี้เนี่ย ไประลึกถึงตอนนั้นว่ายังไง มันก็ระลึกไม่ได้หรือไม่แน่บางคนอาจจะระลึกได้ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็คงจะมีที่ระลึกไม่ได้ระลึก เอ๊ะตอนนั้นยังไงแต่รู้ว่า ยังไงเราก็ต้องผ่านภาวะที่เริ่มเกิดทั้งนั้นแหละเริ่มเกิดคือเกิดมาตัวน้อยๆเนี่ย ตัวเป็นทารกเนี่ย ต้องผ่านภาวะนั้นทุกคนไม่มีละเว้น แสนจะเหมือนกันเนาะมนุษย์เราเนี่ยมองดีๆเถอะ ไม่รู้จะรังเกียจรังงอนหรือว่าเกลียดชังอะไรกัน ไปถึงไหน ในเมื่อความเป็นจริงแล้วเนี่ย เหมือนกันเปียบเลยชะตากรรมเดียวกัน เกิดมาแล้วจะทำไม่รับรู้อะไรก็ไม่ได้ รู้ตัวรู้มันก็พาเราสเปะสปะทำอะไรเสียเสียหายหายก็เยอะแยะไป เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามาฟังพ่อครูอธิบายอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้ตัวรู้ของเราเนี่ยที่เรียกว่าเป็นสัมมาเนี่ยสัมมาทิฏฐิเนี่ย ก็คือสัจจะความจริง ให้ตัวรู้เราอยู่กับความเป็นจริง เห็นไหม ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไปคนละเรื่องกับชนิดที่ตัวรู้สเปะสปะ คนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ตัวรู้มันสเปะสปะมากเลย ไม่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น แล้วเราเรียนเรื่องวิบากกรรมเรารู้ว่าบทบาทที่แท้จริงของชีวิตคนเราเนี่ยกรรมเป็นตัวพาดำเนินตลอดเลย กรรมไหน กรรมเราทำ สิ่งที่เราทำน่ะเป็นตัวที่พาเราดำเนิน แล้วเราดูซิว่าโลกนี้บานปลายไปถึงไหน ต้องไปต่อชะตาอายุต้องไปถามหมอดูต้องไปถามใครก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จักเราเลย ไปถามเขาว่า เราจะต้องเจออะไรไหมเราเป็นอะไรไหมหรือ มันเห็นไหมว่ามันไปไกลจริงๆเลยกับเรื่องของอสัตเรื่องของความไม่เป็นจริงเนี่ย ไปหลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นจริงเหล่านั้นเยอะแยะมากมายพูดไม่หวั่นไหวเลยเรื่องของความงมงายเหล่านั้น แต่แม้เราจะไม่ต้องเจียระไนถึงความงมงายเหล่านั้นเยอะแยะมากมายก็ตาม เราก็ พูดง่ายๆว่าสามารถชัดเจนได้ไม่ได้แปลว่า ต้องไปเรียนรู้ให้หมด ทุกอย่าง แล้วเราถึงจะพ้นจากสิ่ง งมงายเหล่านั้น นั่นใช่ไหมเพราะมันต้องรู้แจ้งอ่ะต้องผัสสะใช่ไหมเกิดแล้วก็ทำจัดการอะไร มันไม่ต้องไปทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราเองนะเกิดมาไม่รู้กี่ล้าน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 ชาตินะต้องพูดอย่างพ่อท่าน <laughs> ได้ยินพ่อท่านพูดจนรู้สึกว่า ภาษาของพ่อท่านเนี่ยมันลึกซึ้งเข้าไปอยู่ในใจละจะพูดอะไรธรรมะทีไรมันนึกถึงพ่อท่าน เสมอเลยเพราะลำพังตัวเราเราจะมีธรรมะอะไรที่จะมาบอกกล่าวใคร จริงๆเพราะนั้นไอ้ที่ล้าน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 ชาติเนี่ย แล้วเกิดมา ตัวสัญญาตัวกำหนดตัวจำได้เนี่ย มันทำงานประมาณไหน ใช่ไหม ขนาดเราว่าตอนเด็กๆตอนทารกน้อยๆที่เกิดมาตอนแรกขณะนี้เรายังจำไม่ค่อยได้เลย ใครจำได้มั้ง ตอนนั้นออกมายังไงตอนนั้นเรารู้ตัวไหม เห็นไหม แต่ถ้าจะบอกว่าให้รู้ตัวชัดที่สุดก็ต้องขณะนี้สิตัวรู้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญใช่ไหมฮะ แล้ว รู้ตัวยังไงเราจะทำความรู้ตัวเนี่ย ก็ขณะนี้ไง ชัดที่สุดปัจจุบันขณะนี้ไงจริงที่สุด จริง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 เลย คิดดูสิ เมื่อกี้ฝนตกจริงไหม ขณะนี้ฝนตกหรือเปล่า ตกลงฝนตกนี่จริงเปล่า จริงตอนนั้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่จริง การแยกแยะให้ชัดเจนเนี่ยก็คือสัญญาทำงานเหมือนกันตัวสัญญาเนี่ยเป็นตัวจำนะ แล้วก็เป็นตัวกำหนดรู้อย่างชัดเจนด้วย ถ้ามันชัดขนาดว่า มีสัมมาทิฏฐินะสัญญาเนี่ยกำหนดรู้อย่างมีสัมมาทิฏฐิ ก็คือปัญญา ปัญญาเนี่ยไอตัวสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็คือตัวปัญญาที่เรารู้กัน เพราะฉะนั้นแม้แต่มีภาษาธรรมะอยู่ในโลก ไม่ใช่ไม่มีนะภาษาธรรมะมรรคองค์แปดเนี่ยมี แต่ คนเราหรือแม้แต่ตัวเราก็เถอะเมื่อก่อนเราก็ยังไม่สามารถที่จะเอาภาษาธรรมะเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงปฏิบัติจริงทำอย่างไรอะไรให้มันเกิดประโยชน์กับบทบาทของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้ บทบาทชีวิตเราก็คือ ขออภัยเหมือนขี้หมาลอยตามน้ำมันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็แล้วแต่ใครจะไป โชคดีไม่ใช่โชคดีอะไรเราไม่ได้โชคจากไหนหรอกกรรมวิบากที่สร้างมาของตนเองทั้งนั้นแหละตัวใครก็ตัวใครก็ลอยไปสิ แล้วแต่จะลอยไปในน้ำเน่าหรือลอยไปในน้ำดีลอยไปในน้ำแม่น้ำลำคลองหรือมหาสมุทรหรืออะไรก็สุดแท้แต่เพราะว่า กรรมของใครก็กรรมของใครใครกระทำมา ถ้าเราฟังแค่นี้เราจะรู้ว่าโอ้โหกรรมแต่ละขณะมีความหมายจังเลยเนาะ สำคัญสำคัญสำคัญมากๆเลย แล้วทำไมเมื่อก่อนนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรจนกระทั่งอายุปูนนี้ของเราเนี่ย ถึงไม่รู้ว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตเลยนะเนี่ยเพราะว่ากรรมคือการกระทำของเราใช่ไหม เรานี่แหละเป็นผู้ที่สั่งการให้มันทำ เราไม่เคยคิดถึงความเป็นเจ้าของชีวิตว่าเรามีสิทธิ์นะเรามีสิทธิ์สั่งให้เราพูดยังไงสั่งให้เราทำยังไงสั่งให้เราคิดยังไงสั่งให้เราอะไรต่อมีอะไรอ่ะเราไม่รู้เลย แล้วถึงรู้ว่าเรามีสิทธิ์ นะที่จะสั่ง แต่ อะไรก็ไม่รู้ลากเราไปไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น แล้วไอ้สิ่งที่ลากเราไปน่ะมันคือตัวเราไหมถ้ามันคือตัวเรามันเป็นเจ้าของชีวิตมันต้องรักชีวิตแล้วต้องพาชีวิตไปสู่ดี แต่ไอ้สิ่งที่ลากเราไปเนี่ย บางทีมันก็ไม่พาเราไปสู่ดี ไม่ใช่บางทีนะทีเมื่อเราอยู่ทางโลกมันไม่รู้จริงไง มันก็ลากไปตามเรื่องตามราวไอ้นั่นไอ้นี่ แล้วพอลากไปเนี่ยใช่ว่ามันจบแค่นั้น ลากไปมันก็มีกรรมวิบากต่ออีกเพราะชีวิตมันจะอยู่เฉยๆได้ยังไงมันก็ต้องทำอะไรไปเมื่อทำอะไรไปโดย ไม่ชัดว่ามันดีหรือไม่ดี มันก็สเปะสปะมันก็ได้วิบากสเปะสปะมันก็ลากเราไปที่โน่นที่นี่ที่นั่นเพราะฉะนั้นกว่าที่พระโพธิสัตว์จะควานหาเจอกว่าที่จะได้ยินเสียงธรรมะของพระโพธิสัตว์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยโอ้ล้มลุกคลุกคลานไม่รู้เปื้อนขี้ฝุ่นอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วโอ้ต้องมาล้างวิบากเก่าๆเหล่านั้นนะเอ้ากรรมทุกอย่างมันมีผลนะ จะบอกว่าตอนนั้นก็มันไม่รู้นี่มันทำมันไม่รู้คุณรู้หรือไม่รู้ก็ตามอ่ะ มัน มันต้องรับอ่ะ <laughs> โดยปริยายมันต้องเป็นอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่รู้อ่ะโอ้ไปล้มลุกคลุกคลานบางคนกว่าจะได้เจอพ่อท่านเนี่ยโอ้ล้มลุกคลุกคลานจนไม่รู้จะ เข้ามาตรงไหนมันจะเสียบช่องยังไงโอ้โหภาระอีลุงตุงนางอะไรอย่างเงี้ยจะสะสางยังไงจะภาระเรื่องเงินทองเอ่ยหรือภาระเรื่อง ลูกเต้าเอ่ยหรือภาระอะไรไม่รู้ล่ะจิปาถะในโลกนี้มีภาระเยอะมากเลยนะ แล้วจะบอกว่าเอาคนเราก็ไม่เอาภาระเลยเขาเรียกคนไม่เอาไหนก็ไม่ดีอีก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในโลกเนี่ยคนที่ขยันขันแข็งเอาเป็นเอาตายอะไรเงี้ย เราต้องถือว่าเขาเป็นคนดีมากๆเลยนะ ที่นี่เขาก็ไม่รู้นี่ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีก็โลกเขาว่าอย่างเงี้ยโอ้ แหมไปขายเนื้อสัตว์อย่างนี้เป็นต้น ฆ่าสัตว์อย่างนี้หรือทำอะไรหรือคนที่เอาระดับบิ๊กบิ๊กอะหลงอำนาจอย่างเงี้ยโอ้ใช้อำนาจไปทำให้ชีวิตคนเนี่ยปลิดชีวิตเป็นว่าเล่นเลย หล่นเป็นพวงเลย เดี๋ยวท่านคะ ถึงเวลาเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเลยเถิด
37 นาที
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ
มีเวลาอีก37ของสิกขามาศนะเมื่อกี้สิกขามาศพูดถึงเรื่องกรรมนะ อาตมาก็พอดีมี บทกวีสอธรรมรักษ์ท่านประพันธ์ไว้ ดีมากเลยนะอาตมาประทับใจมากเลย ท่านบอกว่าไม่มีอำนาจใดใหญ่เกินกรรม สิ่งที่ทำพูดคิดคือผลิตผล ชั่วรีบทิ้งดีรีบทำเป็นทรัพย์ตน กรรม ส่งผล ทุกครั้งทั้งชั่วทั้งดี นี่สอธรรมรักษ์ท่านประพันธ์ไว้ นิมนต์สิกขามาศต่อ
ต่อเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะท่าน ถึงตัวเลขเท่าไหร่นะคะท่าน
ของสิกขามาศจะถึง หมด36 นาทีแล้ว เพราะว่ามันถึง 5:30 ใช่ไหม อันนี้สิกขามาศมีเวลาเหลืออีก36 นาที ใช่ป่ะ
36บวกกับ52นี่ใช่ไหมคะ
<laughs> มัน 5:00
เอ๊ะดูยังไงล่ะอ๋อดูข้างล่าง
อ๋อ <laughs> 5:30อ๋อ ฮะ อีก8 นาทีเหรอ อ๋อ เขาบอกอีก8 นาทีเพราะงั้น
ท่านต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
หมายถึงว่าให้ข้างล่างเนี่ยไอ้สีแดงๆนี่เหลือ8เหรอคะ ขณะนี้เหลืออีก5นาที
อ๋อ อ๋อ
อ๋อเหลืออีก5นาทีก็สรุปที่มันจะต้องมาซีเรียสกับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่า สิกขามาศเนี่ย แย่มากนะ คือมัน บางทีเนี่ยเราก็ไม่ได้กำหนดอันนี้แหละคือตัวสัญญากำหนด ก็เลยต้องหัดสัญญากำหนดให้แม่นๆ เพราะว่าถึงจะ พูดอะไรที่ มันดีหรือมันมีสาระอะไรก็ตามเนี่ย ในสมมุติสัจจะในโลกมันก็จำเป็นที่จะต้องกำหนดไง กำหนดให้รู้ว่าพูดไปได้ เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เนี่ยแย่มากแล้วคิดดูซิแม้แต่ดูตัวเลขก็ยังไม่เข้าใจอ่ะ ข้างล่างเนี่ยนะเหลืออีก3ตอนนี้เหลืออีกกี่นาทีเนี่ย
อีก4 นาที
สี่นาที
เดี๋ยวอาตมาแถมให้สิกขมาศอีก5 นาทีเป็นเหลือ9 นาที
ไม่ค่ะไม่ใช่ไม่ ได้ต้องการแถมแต่หมายถึงว่าเอาก็ชีวิตคนเรามันต้องฝึกฝนใช่ไหมล่ะ
นิมนต์
สิ่งใดที่เป็นความบกพร่องของเราเนี่ยเราก็จำเป็นนะที่จะต้องฝึกฝนทีนี้เมื่อเรารู้จุดบอดจุด ที่เราอย่างนี้ค่ะท่านเข้าใจไหมคะท่าน
แต่ว่าอาตมายินดีที่จะยกให้อีก5 นาที
นมัสการค่ะ ก็ไม่ต้องถึง5 นาทีก็ได้ค่ะท่าน
เพราะว่ามันตัวเลขแดงก็จะเหลือ25
อ๋อ25นะคะ
ถูกต้อง
ตัวเลข25ดิฉันจะได้จำไว้ถ้ามองตัวเลข25อยากจะฝึกตนให้เป็นคนที่ตรงเป๊ะค่ะ พยายามฝึกอยู่เพราะว่าการตรงเป๊ะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตวิญญาณเหมือนกัน เนาะเราบอกไอ้ตัวเลขข้างนอกใช่ตัวเลขมันข้างนอก แต่การที่เราสัญญากำหนดให้รู้ว่าตรงนี้อย่างนี้ตัวนี้อย่างนี้เนี่ย มันก็เป็นการฝึกข้างในถูกไหมเหมือนที่เขาบอกว่าคนไทยน่ะไม่ตรงต่อเวลา โดยส่วนใหญ่นะเขาว่า ต้องอะไรล่ะของต่างประเทศเขาอาจจะญี่ปุ่นหรือที่ไหนนะเขาก็ตรงต่อเวลาแบบเนี้ยก็แสดงว่าการตรงต่อเวลาเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ แต่ว่าการที่มันไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยมันคืออะไร มันคือสิ่งที่มันก็เป็นไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้อีกแต่เราจะเอาความเป็นไปได้สองอย่างนี้เลือกเอาสิธรรมะสอง เอาความเป็นไปได้คืออะไร คือตรงต่อเวลา พังชั่วต้องตรงต่อเวลา ฉะนั้นแล้วเห็นไหมว่าชีวิตคนเราเนี่ย คือการฝึกหัด มองจุดนี้ให้เห็นเพราะในฐานะที่เรามา ปฏิบัติธรรม แล้วการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยถ้าจะบอกว่ามันแตกต่างจากปฏิบัติธรรมทั่วไป ใช่เลยนะ เพราะว่า คือคิดถึงตัวเองตั้งแต่เด็กมาก็โอ้ยลึกซึ้งกับเรื่องศาสนาโอ้ยต้องฟังเทศน์ตอนคือ8 โมงเช้าต้องมาอยู่ที่หน้าวิทยุ เพื่อที่จะฟังสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย8 โมงตรงมีการเทศน์อะไรอย่างเงี้ยโอ้ยเราขาดไม่ได้จะต้องมาฟัง ขนาดอย่างนั้นนะนี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าขนาดจิตใจแบบนี้นะไอ้คนนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่ก็คนนี้แหละแต่มันตอนนั้นมันอดีตแล้วไม่ใช่ตรงนี้ ขนาดอย่างนี้นะ ธรรมะเนี่ยโหเป็นหนึ่งจนเพื่อนๆใครๆก็บอกโอ้มันนักธรรมะธรรมโมอะไรอย่างเงี้ย ขนาดอย่างนั้นน่ะ มันก็ยังเลยเถิด ไปถึงโอ้แสวงหามากเลยนะ แสวงหา คือ ตั้งใจมากอ่ะ เพราะความทุกข์อ่ะความทุกข์อะไร ทุกข์ว่า จริงๆเราก็มีความสุขนะ กินก็มีกินใช้ก็มีใช้ทำอะไรก็มันก็สบายแต่ทำไมมันไม่ปลอดโปร่งมันอะไรก็ไม่รู้นี่มันไม่ปลอดโปร่ง จริงๆก็ไม่ได้ไปทะเลาะวิวาทหรือไปมีเรื่องมีราวอะไรนะแต่มันไม่ปลอดโปร่ง แล้วอะไรล่ะแล้วใครล่ะจะทำให้ความปลอดโปร่งนี้เกิดขึ้น ก็ นึกถึง ไม่ใช่นึกถึงหรอกมันเป็นตัวรู้ที่ไม่รู้ใครสั่งสมตัวรู้ก็คือรู้พระพุทธเจ้าเนี่ยแต่พระพุทธเจ้าเนี่ย ปรินิพพานไปแล้ว แล้วเราจะ ได้เจอไหมตกลงชาตินี้นี่เป็นหมันเลยนะ เราจะไม่มีโอกาสที่จะศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยนะไม่มีโอกาสพูดง่ายๆกระดึบขึ้นมาเจริญขึ้นอีกนิดนึงเลยนะ แม้เราจะอยากฝึกฝนแทบตายฝึกฝนยังไงล่ะ มันก็ยังไม่เห็นทางอ่ะไม่เห็นทางที่จะฝึกฝนตนเองอ่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่จะกระดึบขึ้นมาอีกที่มันก็ไม่สามารถที่จะกระดึบขึ้นมาอีก เพราะว่าไม่มีพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นตอนที่เจอพ่อท่านเนี่ย ฟังธรรมะพ่อท่านคือ พูดง่ายๆว่าตั้งคำถามพ่อท่านตอบ มันกระจ่างกระจ่างโอ้อันนี้แหละจะเป็นผู้ที่บวชให้เราอย่างแน่นอนเลย เราจะต้องมาหาท่านผู้นี้ตอนนั้นน่ะมันมั่นใจมากแล้วก็ ใจน่ะมันบอกว่านี่แหละเป็นพระพุทธเจ้า แม้แต่ตอนที่มาอยู่กับพ่อท่านตอนแรกๆก็อดไม่ได้ที่จะบอกพ่อท่านว่า พ่อท่านน่ะเป็นพระพุทธเจ้าพ่อท่านบอกไม่ใช่ พ่อท่านบอกไม่ใช่ คือท่านพูดตามความเป็นจริงท่านบอกท่านเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านชัดมากเลยแต่เราสิไม่ชัด แล้วคุณว่าใจจริงๆอ่ะมันเชื่อที่พ่อท่านพูดไหม มันก็ยังยึดตัวเองอยู่โอ้พ่อท่านเป็นพระพุทธเจ้า แต่ว่า อันนั้นเนี่ยณบัดนี้ เข้าใจ